สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องขายดีมาก Channel หนึ่งศูนย์แปด วันนี้ผมมีโปรเน็ตของทางค่าย AIS และค่าย Dtac มาให้เราสมัครใช้งานกันครับ ซึ่งจะเป็นโปร ยี่สิบ เมกที่ราคาถูกมากเลยนะครับ ที่ราคาต่ำกว่า ห้าร้อย บาท ณ ตอนนี้ยังสามารถสมัครได้ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ ส่วนรายละเอียดนั้นจะมีอะไรบ้าง ก็ตามกันไปดูเลยครับ ก่อนชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับสำหรับโปรของค่าย Dtac นะครับ จะเป็นโปร ยี่สิบ เมกไม่ลดสปีด บวกโทรฟรี แล้วก็มี Wi-Fi ด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดนั้นก็เป็นไปตามนี้เลย เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับโปร Go No Limit สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ จะเป็นการใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ เมกไม่จำกัดปริมาณไม่ลดสปีด พร้อมกับการโทรฟรีเบอร์ Dtac ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ การโทรสูงสุดของแต่ละครั้งก็จะไม่เกิน สามสิบ นาทีนะครับ แต่ถ้าหากเราโทรเกินตั้งแต่นาทีที่ สามสิบเอ็ด ก็จะมีการคิดค่าบริการ นาทีละ หนึ่งจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ และรับสิทธิ์การโทรนอกเครือข่ายฟรีไปเลยนะครับ สามร้อย นาที แต่ถ้าหากเราโทรเกิน ก็จะมีการคิดค่าบริการนะครับ นาทีละ หนึ่งจุดห้าศูนย์ บาท พร้อมรับฟรี Dtac Wi-Fi ไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณนะครับ ราคาของแพ็กเกจนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ไม่ติดสัญญา อายุการใช้งานนาน สิบสอง เดือนเลยนะครับ จะสามารถรับสิทธิ์ได้ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนเลยนะครับ ต้องรีบสมัครด่วนเลยสำหรับเงื่อนไขในการสมัครของค่าย Dtac เราจะสามารถกดสมัครในการย้ายค่ายออนไลน์ได้ที่ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ หรือสะดวกจะไปย้ายด้วยตนเองได้ที่ Dtac Shop ได้ทุกสาขาเลยนะครับ และยังสามารถเช็คสิทธิ์ก่อนย้ายค่าย ง่ายๆ เพียงกดดอกจัน หนึ่งห้าหนึ่ง ดอกจัน เลขที่บัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก กดสี่เหลี่ยม แล้วโทรออกได้ทันทีเลยนะครับ หากไม่ติดเงื่อนไขก็จะสามารถกดสมัครใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ เราก็จะมาดูโปรย้ายค่ายเบอร์เดิมแบบรายเดือน ยี่สิบ เมกค่ายที่สองกันนะครับ โปรที่ผมจะมาเสนอก็คือ ก็จะเป็นของค่าย AIS One to Call นะครับ กับโปร Fixie สี่ร้อยสี่สิบเก้า นะครับสำหรับค่าย AIS นะครับ จะแพงกว่านะครับ แต่สำหรับโปรโมชั่นของ AIS จะให้มามากกว่าค่าย Dtac นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ เมกนะครับ ไม่จำกัดปริมาณไม่ลดสปีด พร้อมรับสิทธิ์ในการโทรฟรี ในเครือข่าย AIS นะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับการโทรฟรีนั้นจะไม่เกินครั้งละ สามสิบ นาทีนะครับ หากเราโทรเกินที่กำหนดก็จะคิดค่าบริการนาทีละ หนึ่งจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ โทรฟรีนอกเครือข่ายไปเลยนะครับ สองร้อย นาที หากโทรเกินที่กำหนดนะครับ ก็จะมีค่าบริการนาทีละ หนึ่งจุดห้าศูนย์ บาทเช่นกันนะครับ แต่สำหรับแพ็กเกจนี้จะไม่สามารถใช้งาน BitTorrent ได้นะครับ พร้อมใช้งาน AIS Super Wi-Fi ไม่อั้นไม่จำกัดนะครับ พร้อมฟรีค่าบริการแอป YouTube Premium นาน สาม เดือนเลยนะครับสำหรับแอป YouTube Premium จะสามารถใช้งานได้เฉพาะท่านที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์ในโครงการอื่นมาก่อนนะครับ ฟรีค่าบริการ Play Family นาน หก เดือนนะครับ รับสิทธิ์ได้นานถึง สิบสอง เดือนเลยนะครับ ราคาของแพ็กเกจนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ เราก็จะมาดูรายละเอียดเงื่อนไขของการสมัครกันเลยนะครับ เราก็จะสามารถสมัครในการย้ายค่ายด้วยมือถือได้ง่ายเลยนะครับ เพียงกดดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งดอกจันเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ กดสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกได้เลย หลังจากนั้นระบบก็จะตรวจสอบข้อมูล หากไม่ติดเงื่อนไขใดๆนะครับ ก็จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งรหัสย้ายค่าย และสามารถติดต่อได้ที่ AIS Shop AIS by Partner และ Television นะครับ ภายในเวลา สิบห้านาฬิกาของวันทำการนะครับ จะสมัครได้ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนเลยนะครับ หากไม่เข้าใจตรงจุดไหน ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ หากมีโปรโมชั่น หรือว่าเน็ตราคาถูก ก็สามารถติดตามรับชมได้ผ่านช่องของเราได้นะครับ และยังสามารถติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารได้ผ่านช่องของเราได้นะครับ ขอขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ แล้วเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ